สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ เช้านี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เอ๊ะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา เจ็ดดาบนี้เป็นอะไรขอขยายหน่อยจ้า อ่า เข้าใจแหละ ตอนนี้เพื่อนๆมีเสน่ห์แพรวๆ มีความโดดเด่น มีความออร่า ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนี้บ้าง เพื่อนๆเนี่ยเหมือน อาจจะในชีวิตนะเคยเจอความผิดหวังผิดพลาดมาเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เพื่อนๆจะเป็นคนที่เก่ง ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น เจอประสบการณ์ในการถูกทำร้ายถูกหักหลังถูกนอกใจนอกกาย หยิบยืมเงินแล้วไม่คืน ถูกโกง ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกนินทาว่าร้าย ถูกให้ร้าย หน้าอย่างหลังอย่าง ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนตื่นรู้แล้วในณวินาทีเนี้ยเหมือนเพื่อนๆแบบ รู้สัจธรรมในชีวิตแล้วว่า เออ มันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ มีรักโลภโกรธหลง โลกธรรมแปด มีสรรเสริญ มีนินทา มีมืด มีดำ มีสุข มีทุกข์ มีได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ เนาะ รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ทีนี้ก็เลยกลับกลายมาเป็นว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยหันมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเองมากขึ้น มาตื่นรู้ในโลกภายในของจิตใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากขึ้น ไม่ยึดติดเหมือนปล่อยวางได้มากขึ้น กับเรื่องต่างๆที่มันเคยเป็นมีประเด็นปัญหาอะไรใดๆ แล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีความมันออร่ามาจากภายในเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะตอนนี้จริงๆเพื่อนๆเป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ เก่ง เก่งมาด้วยตัวเอง สติปัญญา คือมี มีไหวพริบปฏิภาณดีอะ โอ้ อะไรก็ตามที่เป็นความยืดเยื้อเรื้อรังอะ มันจะค่อยๆหายไป มันจะค่อยๆจางไป มันจะค่อยๆ หมดไป มันจะค่อยๆ เพื่อนๆมีความตื่นรู้ มันมีปัญหาอะไรที่มันมีความยืดเยื้อเรื้อรัง หากจะเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ รักๆเลิกๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องเข้าไปอยู่ในวงจรความทุกข์ใจทุกข์กายน่าชื่นอกตรม รักเรา สาม สี่ คน ห้า คน หก คน เจ็ด คน แปด คนก็แล้วแต่ หรือเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปวนเวียนอยู่ในวังวนของชีวิตคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เป็นตัวท็อป มันผ่านความ ทุกข์ระทมขมขื่นมาเนิ่นนาน หลักปี หลักเกินเจ็ดเดือน จนเพื่อนๆเนี่ยแบบ มัน เหมือนตายทั้ง เหมือนตายทั้งเป็นอ่ะ เออ แล้วก็ เจ็บจนไม่รู้ เจ็บจนไม่รู้จะอธิบายยังไง เจ็บจนไม่รู้จะ ร้องไห้ ไม่ ไม่มีน้ำตาที่จะร้องไห้ตอน คือก่อนหน้านี้น้ำตาเป็นเครื่องอธิบาย แทนคำพูด แทนความเจ็บปวดในใจที่มีอยู่ แต่ณตอนนี้คือ แม้กระทั่งน้ำตาก็ไม่ได้มีอ่ะ มันเหมือนมันเหือดแห้ง มันเหมือนมันแบบ จะบอกว่าเย็นชา ก็ไม่ได้ ก็ ก็ไม่ ก็บอกได้ จะบอกว่า ด้านชาตายด้านก็ ก็ใช่ เพราะว่ามันเจอมาเยอะ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอะ อีหลอบเดิม ตอนนี้ก็เลยแบบ เพื่อนๆอยากจะ ในใจอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ แล้วมันจะจบ มันกำลังใกล้จะจบแล้วอะ สถานการณ์จริงๆมันอาจจะยังไม่จบ แต่มันจบในใจของเพื่อนๆอะ ใจของเพื่อนๆคือไม่เอาอะไรแล้ว ไม่หวังอะไรแล้ว ไม่อยากได้อะไรแล้ว ไม่ยึดติดกับสิ่งใดแล้ว อะไรที่เคยยึดติดมากๆ อะไรที่เคยแบบเป็นเดือดเป็นร้อนทุกข์ใจทุกกายด้วยอะ ตอนนี้คือ ไม่ได้รู้สึก รู้สึกน้อยลง และจะไม่รู้สึกอะไรอีก เพราะเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ให้เกียรติตัวเองมากขึ้น เนี่ยแหละมันเลยเป็นหลัก เป็นปัจจัยหลัก เป็นเหตุหลักที่ทำให้ณสถานการณ์ตรงนี้คือเพื่อนแบบ กล้าที่จะปล่อย มันปล่อยเอง เมื่อก่อนอาจจะปล่อยแค่ปาก อาจจะปล่อยแค่มือ แต่ใจมันไม่ได้ปล่อย แต่นับจากนี้นับตั้งแต่เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้ไปอ่ะ ใจเพื่อนๆมันจะค่อยปล่อย ปลด ปล่อย ปล่อยเลยอ่ะ แล้วแต่ แล้วมันจะมีการจบ เพื่อที่จะจบสิ่งที่มันค้างคา อะไรที่มันค้างคา มันจบไปแล้ว มันจะจบลง ต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก จากไปบนทางสีดำ เพื่อนมีแต่จะไปต่อ จะไปคว้าชัย จะไปคว้าชัย จะไปคว้าธง จะไปคว้าเป้าหมายที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้อะ บางคนตั้งเป้าหมายไว้ซะใหญ่แต่ไม่ลงมือทำสักที ไม่มีแรงฮึดแรงสู้ แต่จากเนี้ย อะไรในใจที่มันตายไปที่มันแบบหมดสิ้นไป ความคาราคาสังที่มันจบลง ต่อจากนี้เพื่อนๆจะมีแรงฮึดสู้แล้วนะ จะมีการ balance ต่างๆในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น ประเด็นอะไรอยู่เพื่อนๆจะเข้าใจแล้วก็จะพยายาม ประคับประคอง หนี้สิน การงาน ความท้าทายต่างๆทุกด้าน เพื่อนๆจะจัดการได้ และจัดการได้ดีด้วย เป้าหมายที่เพื่อนๆเดินไปอ่ะจะสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ต้องใช้เวลาและต้องใช้ความมุมานะอุตสาหะ ซึ่งเพื่อนๆเป็นเรื่องนักสู้อยู่แล้ว ไม่มีไม่เพื่อนๆสะกดคำว่าเป็นไปแบบแพ้ไม่ไม่เป็น เพื่อนๆสะกดคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่เป็น เพราะ ถ้าเพื่อนๆเอาจริงอ่ะทุกอย่างสำเร็จแน่นอน มันอยู่ที่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ไพ่ใบสุดท้ายเหอะ ไพ่ดีลางดี เรื่องราวดีๆ เจ็บปวดมาเยอะนี่ ถึงเวลาจบสักทีเนาะ ยืดเยื้อเรื้อรังมานาน ถึงเวลา หมดสิ้นสักทีเนาะ อะไรดีๆ ขอให้เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะ ไม่เอาแล้ว หันหลังให้กับอดีต ณ วินาทีที่ถัดที่ที่ก่อนหน้าเนี่ย ที่มันเป็นเรื่องคาราคาซัง เจ็บปวดรวดร้าว โศกตรมระทมอุราระทมจิตระทมใจร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหล เจ็บปวด หายใจยังเจ็บ ทรมาน สาหัสสากรรจ์ กับเรื่องราวเดิมๆ ซ้ำๆซักๆ กับการให้ใจ ให้ร้อย แล้วได้ติดลบ ให้ความจริงใจ แล้วได้การสับปรับหลอกลวงกระล่อน ปลิ้นปล้อนตอแหล หน้าอย่างหลังอย่าง ไม่ว่าจากจากความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ไม่เอาแล้ว ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น ฉันคู่ควรกับเรื่องราวดีๆ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี เพื่อนๆคู่ควรกับสิ่งที่ดี เพื่อนๆคู่ควรกับ ความสำเร็จ ที่มัน ยิ่งใหญ่ พอ ที่มันแลกมาด้วยความ เจ็บปวดในครั้งเก่าในอดีตที่มันเป็นบทเรียนสอนเพื่อนๆในตอนนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า เพื่อนๆไม่ได้ให้ค่ากับ มูลค่าสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่เพื่อนๆให้ค่าให้คุณค่า ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ด้วยสิ่งที่มันจิตใจอะเพื่อนๆเป็นสายนักเลงอะสายลุยอะ ใจใจอะ แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆจะเจออะไรที่ใจมาใจกลับ ให้ร้อยได้ร้อย มันอาจจะไม่ได้ร้อยเลยหรอกแต่มันเป็นสำนวนสมบัติสำนวนเนาะ แต่คนนักเลงอย่างเพื่อนๆเนี่ยมันแบบ กล้ามาคว้าก็มาใครกล้าต่อจากนี้นะใครกล้าเข้าหาเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดความสัมพันธ์ใดนะ จะมาขอความรู้ มาตรงไปตรงมา มาแบบดีๆอ่ะ เพื่อนๆให้แล้วเพื่อนๆมีเยอะด้วยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นคนที่มีองค์ความรู้ คนที่มองเพื่อนๆว่าแบบออกแนวหยิ่งๆเจ้าเยอะเจ้าอย่างไม่จริงไม่ใช่หรอกด้วยประสบการณ์มันทำให้เพื่อนๆหล่อหลอมให้เพื่อนๆต้องเป็นคนแบบนี้ ใครจะเข้าหาถ้าเข้าหาด้วยความตอหลบตอแหลเข้าหาไม่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ออกไปแต่ถ้ามาด้วยความจริงใจไม่ว่าใครใดๆทั้งนั้นได้ใจ ใจมาใจกลับคลิปนี้เป็นของเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกอย่างในชีวิตของเพื่อนๆที่ปรารถนาเนี่ยสำเร็จทุกประการค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกันเข้าไปอุดหนุนใน showcase จอยหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ เสื้อ หรืออะไรก็พยายามปักลงเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ